สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูรถกรมศุลนะครับผม นี่ มีรถสวยๆเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง คันนี้เลย Ferrari นะครับนี่ นี่อากาศร้อนมาก อันนี้เรามาให้ดูกันก่อน เมื่อกี้ผมถามแล้วว่า1 สิงหานะครับ ประมูลนะผม โอ้ข้างในสวยมาก ยังกริบอยู่ข้างใน โอ้รถมีใช้งานบ้างแล้ว ดอกยางเริ่มหายบ้างแล้ว แต่ข้างนอกนี่สวย เดี๋ยวเราพาดูคันอื่นต่อดีกว่า คันนี้ นี่คันนี้ โอ้สีแดง8471 Porsche คันนี้หมายเลข8507นะครับผม Honda รถอะไรหนอ จากัว พาดูนี่คือรถประมูลทั้งนั้นนะครับ แฮมเมอร์สีดำ BM ไม่ อย่างนี้ดีกว่า เบลเล่ GTR เยอะมาก GTR เยอะมาก หนึ่งคันที่เห็นไกลๆ3คันแล้วตรงนั้น นี่เบนซ์ นี่อะไรเนี่ย ไมบัค เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ Porsche เดี๋ยวให้ดูกัน อันนี้หมายเลข8049 8238 เบนซ์8429 Audi Audi ก็มี นี่ อันนี้ยี่ห้อ เหมือนลูกแพะ โอ้ โอ้เบนซ์คันนี้ยาวมาก คันนี้ก็สวย โอ้โหตาแต่ตาไฟเหลืองไม่หน่อยนึงแสดงว่านานแล้ว นิสสัน พอช BMW เดี๋ยวเลยดูรอบๆ ดูคันนี้ดีกว่า อุ้ยคันนี้สวยมากสวยมาก R8 ตัวนี้ R8 นะครับ ดู R8 ดีกว่าดู R8 ดีกว่า Audi นะครับ กิบกริบกิบกริบ ต้องล้างเยอะหน่อยคันนี้ ไปดูคันอื่นต่อ Porsche ดูตรงนี้
ก็พี่บอกแล้วว่าให้หนึ่งมานี่หนึ่งก็ไม่เอาได้เถียงนี่
โอ้
คันนี้ยังไม่เช็คด้วยไม่ใช่เหรอคัน
อันนี้ 8515 415โอ้คันนี้ยาวมาก นิสสัน เบน มาเซราติ เบนซ์ GTR 3-4 คันแล้ว GTR รอบนี้ คันใหญ่มากน่าสนใจ มาเซราติก็หลายคันนะครับผม GTR อีกแล้ว ชุดแต่งเพียบ Audi BMW รู้สึกงานนี้พระเอกจะเป็น Ferrari นะครับ โอ้คันนี้สวยมาก กลับมาวนอีกรอบหนึ่งมาเจอคันนี้ พาดูคันอื่นต่อ เผื่อเป็น guideline สำหรับใครที่ อยากจะมา ประมูล1 สิงหานะจริงๆใกล้นิดเดียวกรกฎา ทีนี้กรกฎา แล้วก็สิงหาโอ้โหเตรียมเงินกันทันหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ อันนี้ก็สวย โอ้โห นี่ดูด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้าดีกว่า นี่ โอ้โหอันนี้ยาวเบื้อย รถอะไรยาวๆรีมูซีน ยังก็รีมูซีนโอ้ข้างในนี่นอนได้สบายเลย โอ้ตัวนี้สปอร์ต โอ้โหจอดเป็นร้อยคันนะ ผมอ่านดูเขาบอกว่ามีรถตกค้างประมาณ 4,000 คันอันนี้ รถนี้เป็นแต่รถสปอร์ตรถเนี่ยรถดีๆ โอ้สวยมากสวยมาก อันนี้เป็นเบนซ์ โอ้โซนนี้ก็จะเก่านะ โอ้โหเก่ากึกเลย ไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่ามีรถสวยๆชี้ ไป เดี๋ยวพาดูมอไซค์มีมอไซค์ด้วย